สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราวันนี้นะคะเพิ่งกลับจากช้อปปิ้งมานะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า week นี้นะคะ เราซื้อของไปเท่าไหร่นะคะก็ ก่อนอื่นนะคะมีอะไรบ้างในถุงใบนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ตอนนี้แพง ค่ะแล้วก็มี อ่าอะไรนะ โยเกิร์ต นะคะมีโยเกิร์ต นี่เป็นกาแฟนะคะประหยัดไปในตัวนะคะไม่ต้องไปซื้อแก้วละ สี่ห้า ดอลนะคะก็ อันนี้อันนึงนะคะก็ประมาณ ห้าจุดสอง ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะของบ้านเรา มีแซลมอนค่ะใส่ตู้เลย เอาโยเกิร์ตนะคะใส่ตู้ก่อน แล้วก็มีอะไรอีกมีนมนะคะ นม ใส่ตู้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น บรอกโคลีนะคะขายเป็นกิโล มีชีส มี แตงนะคะอันนี้ อันนี้แตงอันนี้นะคะก็ประมาณสองดอลนะคะ ถุงนี้มีอะไรเอ่ยถุงนี้ก็มี bread นะคะท่านผู้ชม ขอตั้งวางข้างบนวางข้างบนก็มีนมค่ะ มีอันนี้เมนดารินนะคะเป็น ส้มแมนดารินนะคะแล้วก็มีกล้วยกล้วยที่นี่ก็จะขายเป็นกิโลนะคะกิโลประมาณ สี่ห้า ดอลนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ อะไรอีกมี แอปเปิลนะคะแอปเปิล อันนี้อะโวคาโดนะคะที่นี่วันนี้นะคะช่วงนี้ลูกละประมาณ หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์นะคะที่ Coles แล้วก็เป็นวาเลนเซียส้มนะคะ อันนี้นะ เคยอันนี้จะรสชาติหวานๆอมเปรี้ยวนะคะอร่อยค่ะอันนี้ซื้อมาแค่สองลูกแล้วก็มะนาวนะคะ ขาดไม่ได้มะนาวหน้าหนาวนะคะ แล้วก็มีอ่าอันนี้คือเอามาทำอันนี้เป็นชีสนะเป็น อะไรเนี่ยเป็นเหมือนชีสเนาะเป็นเอามาทำสลัดนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะช้อปปิ้งของวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเย็นนี้นะคะช้อปปิ้งไปก็ ดูราคาที่เท่าไหร่ ประมาณ ตกไปนะคะจ่ายไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก หนึ่ง ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะนี่จะเป็น นะคะซื้อที่โคนะคะ อ่า ค่ะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆนะช่วงนี้คือนะคะข้าวของทุกอย่างนะคะที่ออสเตรเลียนะคะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะอันไหนที่มันเป็นแบบว่าขายดีๆอย่างเช่นพวกนมพวกอะไรเงี้ยพวก bread พวกขนมปังนี่คืออ่าจะแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคือขึ้นขึ้นนิดขึ้นสนั่นสนั่นหวั่นไหวแบบว่าขึ้นไม่บอกไม่กล่าวนะคะที่นี่นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบว่ากับข้าวที่เป็นในชีวิตประจำวันนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะพร้อมกับน้ำมันอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะสำหรับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะทำให้แบบว่าค่าครองชีพที่นี่ก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนนะคะเขาก็เริ่มหันมา ที่จะทำกับข้าวเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆคือส่วนใหญ่แล้วทำกับข้าวเองมันก็จะเป็นการประหยัดไปในตัวนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะอย่างเช่นเราจ่ายไปวันนี้ประมาณร้อยกว่าดอลเนาะเราก็ นะคะอยู่ไปประมาณเกือบอาทิตย์ก็ว่าได้นะคะ สามสี่ วันเกือบอาทิตย์ เสร็จแล้วถ้าสมมติว่าเราจ่ายไปร้อยหนึ่งเนี้ยคือร้อยหนึ่งที่เราซื้อของวันนี้มาทำเองนะคะก็ใช้ ก็สามารถแบบทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวประมาณ สามสี่ วันแต่ถ้าเราไปร้านอาหารนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะร้านอาหารก็ตกไปเนาะแบบแต่ละอย่างคือตอนนี้ขั้นต่ำก็ตกอยู่ที่เมนูนะคะเมนูละประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบดอลลาร์นะคะ ค่ะก็ ตีไปก็เท่ากับเราซื้อกับข้าวสำหรับอาทิตย์ จะเท่ากับเราไปกินข้าวข้างนอกต่อหนึ่งมื้อนะคะย้ำนะคะหนึ่งมื้อหมายความว่าหนึ่งมิลนะคะคืออย่างเช่นไปทานกับข้าวเย็นเนี่ยค่ะจ่ายขั้นต่ำก็ไม่ต่ำกว่าเนาะแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเลยก็ว่าได้นะคะค่ะก็อยากจะแนะนำนะคะน้องๆที่มาใหม่นะคะก็อันไหนประหยัดได้ประหยัดไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจที่นี่ก็เริ่มแบบอาจจะ แย่ลงนิดนึงเนาะพูดถึงนะคะเรื่องของค่าครองชีพค่าการเดินทางก็ขึ้นค่าการครองชีพก็ขึ้นเนาะอะไรมันเพิ่มไปหมดเลยนะคะถึงแม้ว่าเงินเดือนจะขึ้นแต่ว่ามันก็ขึ้นเฉพาะเจาะจงตามอ่าเขาเรียกว่า ตามตำแหน่งหรือว่าตามประเภทของอุตสาหกรรมไปนะคะก็ นะคะทุกขอทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็ประหยัดอดออมนะคะอันไหนทำกับข้าวเองได้อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดกันไปนะคะเพื่อความ เขาเรียกว่าอยู่รอดนะคะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะส่วนตัวพี่เองนะก็ต้องการความอยู่รอดเหมือนกันอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะในในครอบครัวของเรานะคะอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปนะคะค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นพวกเราก็ตัดออกไปอันไหนที่พอจะประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะก็พยายามจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะก็เราก็ต้องตามกระแสตามนะคะ ตามความเป็นจริงนะคะ ในสภาวะที่เศรษฐกิจ ที่นะคะอะไรก็แพงไปหมดนะคะเราก็ต้องอยู่ให้เราต้องอยู่ให้ได้นะคะกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆมีแรงใจนะคะทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะอย่าเครียดนะคะเครียดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะก็ตั้งใจกับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะท้อได้ท้อนะคะก็อย่าท้อเกินเกินไปนะคะโอเคค่ะสำหรับ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ เราก็เก็บของลงก่อนนะคะ อันไหนใส่ตู้เย็นเราก็จะใส่ไป อันไหนแม่ประหยัดได้แม่ก็จะประหยัดค่ะ อันไหนไป อันไหนจะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ไม่ซื้อค่ะ อันไหนลดได้ก็จะลดค่ะ ตอนนี้ชีวิตที่ออสเตรเลียก็ ไม่ พี่ก็มองว่ามันก็เป็นทุกที่เนาะ มันอะไรมันก็แพงไปหมด มันก็อยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราจะประหยัดอันไหน ไม่ประหยัดอันไหนเนาะ อันไหนมีความจำเป็น อันไหนไม่จำเป็น ประหยัดได้ประหยัด ไม่ประหยัดก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้นะคะ คลิปอาจจะหายไปนิดนึง แต่ก็ไม่หายไปไหนนะคะ ก็พยายามจะทำคลิปต่อเนื่องนะคะ เพื่อนๆนะ ก็นะ คนเรามันก็มีช่วงจังหวะที่ยุ่งกับไม่ยุ่งบ้างก็ นะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงน้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ในช่องของเรา มีข่าวคราวอะไรเราก็จะมาแจ้งกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องหายไปไหนนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เดี๋ยวไม่ใส่ตู้ อันนี้จะทาน เอาไว้กัน โอเคค่ะ